สำหรับ All New 2020 นะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ตรงเตงสั้น 3 นิ้วครึ่งเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะทำให้แหนบขึ้นไปติดนะครับ ติดตรงคัสซีตรงนี้นะฮะ ส่วนใหญ่เขาก็ตัดกันนะครับ ตัดทิ้งเลย เพื่อจะไม่ให้ตรงเตงนั้น หรือว่าตัวแหนบนั้นขึ้นไปติดนะครับ ถ้าตัวแหนบมันขึ้นไปติดเนี่ยนะฮะ มันจะมีเสียงดังเกิดขึ้นได้ ทำให้เกิดเสียงดังได้นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นไปติดจนคัสซีบานออกอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าจะให้ดีเราก็เว้ามันทิ้งนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ฝั่งนี้มันจะติดเยอะ ฝั่งนี้จะติดคานอันนี้ สองฝั่งเขาก็ทำมาเป็นรถ standard ก็ไม่เหมือนกันนะ <laughs> ฝั่งนี้มียาวออกมา แต่ก็ตรงนี้จะติดเห็นไหมครับเนี่ย ส่วนใหญ่จะติด แล้วก็ถ้าติดแล้วเนี่ยมันส่งผลทำให้เวลาขับรถเนี่ย เวลารถเราตกหลุมหรือว่ารถเรายืดหยุ่นเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดเสียงดังได้นะฮะ เห็นไหมฮะจะเกิดเสียงดังได้ มันจะอีดแอดอีดแอดอีดแอดได้ ดังนั้น 2020 เนี่ย อย่าใส่ตรงเตงกันสั้นจนเกินไปนะ ไม่ดีนะครับ ถ้าจะใส่สั้นแบบนี้ก็ต้องควรตัดมันทิ้งไปสักนิดนึงนะครับ ประมาณนี้มันจะติดได้ครับ ลำนี้เป็นแหนบเชื่อม เอาออกคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะดัดชุดบนขึ้นหน่อย หรือไม่ก็ใส่แหนบขั้นกลางเข้าไปเพื่อให้เกิดช่วงเด้ง อันนี้เขาแข็งจัดเลยนะฮะเขาแข็งจัดเลยเขารับไม่ไหวละ ก็คือมันไม่ยุบตัวเลย เขาก็เอาออก เอาออกหนึ่งคู่นะครับ จะเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ออกหนึ่งคู่ให้เหลือสี่พอนะครับ เอาคู่นี้ออกนะครับ โอเค เดี๋ยวจัดให้ All New ครับ 2020 หนาตึบ แหนบเยอะนะครับ ตัวแป้นแหนบมันจะต่ำนะครับ ตัวแป้นรองแหนบเราเนี่ยจะต่ำคราวนี้แป้นแหนบห่างพื้นไม่เยอะเท่าไหร่ เห็นไหมฮะแหนบเยอะมาก เอาออกสักคู่หนึ่งก็ดีนะครับ ให้มันเหลือน้อยหน่อย แป้นรองแหนบเราจะได้ไม่ต่ำจนเกินไป แล้วก็คิดว่า หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย น่าจะพอไหวแล้ว ระดับ 4-5 ตันเนี่ยน่าจะพอไหวผมว่านะ แต่เอาออกก็คือเอาออกชิ้นนี้ น่าจะเป็นชิ้นนี้ต่ำสุดล่างสุดน่าจะเอาออกนะครับ เป็นแหนบเชื่อมครับ เชื่อมมาหมดเลย เป็นแหนบน่าจะเป็นอันนี้ก็ 16 มิล 12 มิลนะครับ 16 กับ 12สำหรับแหนบเชื่อมครับ แหนบเชื่อมมันแข็ง รับน้ำหนักได้เยอะ การยืดหยุ่นจะน้อย เพราะว่าเขาแข็งนะฮะ